เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Honda City นะครับ City ปี 2000 ขายกันถูกๆเลย 28,500 บาทครับ ราคามอไซค์เอาไปขี่กันแดดกันฝนกันสบายๆ ราคานี้คุ้มค่าแน่นอน เครื่องดีเกียร์ดีครับ เป็นเกียร์กระปุกอืดโทนครับ ไม่จุกจิกดูแลง่าย แอร์เย็นเจี๊ยบ ช่วงล่างดีใช้น้ำมันล้วนๆ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีปีหน้าเลย 67 เดินทางไกลสบายๆครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ความร้อนปกติ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบนะครับ สีสันเงางามตามรูปนี่เลย ราคาแค่ 28,500 บาทนะครับ ไม่ต้องขี่มอไซค์ตากแดดตากฝน สนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีไมค์เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ เบาะผ้านะครับ เบาะคนขับมีตำหนิบ้างครับ นอกนั้นสมบูรณ์ไม่ขาด เกียร์ธรรมดากระจกมือหมุน ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับ ราคานี้คุ้มๆ ห้องเครื่องครับตามนี้เลย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ